ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารับเรื่องความเป็นพระสกิธาคามีตอนนี้ระยะตีขาช้างขาแรกก็ได้แก่ขาราคะการยตีอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ใช้กายยกตารบสติกรรมฐาน ร่วมกับอสุสกรรมฐานพิจารณากายคนพิจารณากายสัตว์พิจารณาวัตถุว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นของสกปรกหรือว่าเป็นของสะอาดจงอย่าลืมว่าตอนนี้ให้ใช้ปัญญาไม่ใช่ใช้สัญญา คำา่าสัญญาปแปลว่าความจําเขาบอกว่าสกปรกก็สกปรกกับเขาด้วยเขาว่าสะอาดก็สะอาดกับเขาด้วยเลยไม่รู้ความจริงแบบนี้ใช้ไม่ได้ต้องใช้เป็นยาจริงๆว่าลองเอาวจาระมาจับดูที่ว่ามันสะอาดหรือสกปรกล้มบ้วนน้ำลายใส่มือแล้วก็กลับกลืนกินเข้าใปใหม่ทำได้ไหม ถ้ามันสะอาดจริงมันก็ต้องเกลืจริงเข้าไปได้อุจาระที่ถ่ายออกมาแล้วเนื้อแท้จริงๆก็คืออาหารที่มีรสเลิศที่เรามีความปรารถนามีความต้องการก่อนจะกินก่อนจะบริโภคเราเลือกแล้วเลือ,กอีกเป็นของที่ชอบใจส่วนนี้มันเป็นกากเราจะทิ้งเสียก็เสียไดเอามาบริโภคใหม่เขาจอหมดจะมีความสิ้นเปลืองน้อยลงทำได้ไหม ถ้าไม่ได้ถ้าทำไม่ได้มาสะอาดแต่มันสกปรกน้ําปัสสาวะที่เราถ่ายออกมาแล้วถ้าความจริงก่อนจะบริโภคน้ําแล้วก็เลือกแล้วว่าน้ํานี่ต้องสะอาดจริงๆไม่มีเชื้อโรคขณะที่เราปัสสาวะออกมาแล้วเราจะกลับคืนกลิ้งเข้าไปอีกได้หรือไม่ได้ถ้าได้ก็ใช้ได้ถ้าไม่ได้ก็สแสดงว่าสกปรก ถ้ากินใหม่ได้ก็สแสดงสะอาดเนื้อแท้จริงๆแล้วว่ากลืนกินกลับไปไม่ได้นี่มันแนะนำกันนิดเดียวให้ใช้ปัญญาพิจารณากันเองว่าหาดูความสะอาดในร่างกายของคนและสัตว์หาความสะอาดร่างกายของสัตว์และบุคคลทั้งหลายที่มีอยู่แล้วดูความทรงตัว ร่างกายของคนสะอาดแลอสกปรกก็มีการทรงตัวไหมมองไปดูจริงๆก็ไม่มีการทรงตัวมีแต่ความเหวิวแต่ความแห้งความสุดความโทมแล้วก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายของคนและสัตว์เป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นที่มาของความทุกข์จริงๆร่างกายของเราคนเดียว ตั้งแต่เกิดมาเราเลี้ยงมันมาตั้งแต่วันเกิดจนทั้งถึงบัดนี้วันไหนบ้างที่เราต้องจะมีโอกาสหยุดเลี้ยงมันมีโอกาสไหมถ้าหากินจริงๆกันจริงๆก็จ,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 จะหามีโอกาสที่หยุดเลี้ยงมันไม่ได้เลยทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่ามันจะต้องการอาหารอยู่ตลอดเวลา อาหารคือคำข้าวเรียกว่าหารที่บริโภคกับไปเพื่อความเป็นอยู่ของชีวิตอาหารของจิตที่มีความปรารถนาในความสวยสดงดงามในด้านเครื่องอภรณ์อาหารของการผัสสะคือการต้องการมีคู่ครองมีการสัมผัสระหว่างเพศรวมความมาสิ้นทั้งหลายเหล่านี้มันต้องการไม่มีความหยุดความหย่อน ความเหน็ดเหนื่อยเนื่องจากกายงานที่เกิดขึ้นกับเราก็ส่วนใหญ่พวกพวกนี้เป็นสําคัญนอกนั้นมันจะมีความสุดโทมมีอาการไม่ทรงตัวแล้วก็ในที่สุดความป่วยไข้ไม่สมบายการบีบคั้นมันก็เกิดขึ้นผลสุดท้ายจริงๆมันก็ตาย เมื่อพิจารณากันดูแลเห็นว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายเขาบาคนคนอื่นก็ดีดมีสภาพเลนพีหลอกอรักเกือบตายปรารถนาเกือบตายแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเต็ไมไปด้วยความสกปรกถ้าคิดกันให้ดีจะมีจะมีแต่ความเสียเสียเอียนไม่อยากจะแตะต้องสิ่งกละลกันนี่คิดให้มันซึ้งให้มันถึงจริงๆ มองไปในตาสัมผัสเครื่องอรณ์ภาพผ,าผ่อนภายนอกและมันทะลุเข้าไปถึงหนังทะลุหนังไปถึงเนื้อทะลุเนื้อข้าไปถึงข้างในตับไตไส้ปอดตัวนี้หาความจริงให้พบว่าตรงไหนมันสะอาดแล้วก็พิจารณาด้วยปัญญาหาความจริงว่าร่างกายนี้มีการทรงตัวมันเที่ยงไหมก็เห็นว่ามันไม่เที่ยง มันเป็นสุขก็เป็นทุกข์ในเมื่อมันไม่เที่ยงปัญญาสามสามก็พอคิดได้ว่าร่างกายมันเป็นสภาวะเต็มไปได้วยความทุกข์เราต้องเดือดร้อนจากการหาทำงานหาทรัพย์สินมากเพราะร่างกายเป็นสำคัญต้องหาบ้านให้อยู่ต้องหาอู่ให้นอนทุกสิ่งทุกอย่างต้องหาให้ทั้งหมดและในที่สุดมันทรงตัวไหมลนะ่ะ มันก็สลายตัวมันตายเมื่อความจริงปรากฏอย่างนี้แล้วเรายัางจะโมหลงไหลไฝ่ฝันในการแสวงหาคู่ครองอีกหรือยังจะมีความชุ่มช่ำในความปรารถนาอีกหรืออะไรบ้างในระหว่างที่เรามีคู่ครองแล้วมันเป็นปัจจัยของความสุข ความปรารถนาในความรักกลมรักสิ่งอะไรการเป็น,นความสุขหรือว่ามันบันาลความทุกข์ให้เกิดมากขึ้นนั่งนึกดูให้ดีอยู่คนเดียวไปไหนได้ไปอิสระอยู่สองคนก็เหมือนก็หาหนายมาบังคับเรา <c oughs> แต่พอมีลูกมีเต้าความทุกข์มันก็เกิดมากขึ้น ถ้าลูกดีก็ดีถ้าลูกประเปรีหยนว่าพ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจให้เขาเกิดความช้ำใจมันก็ยังมีขึ้นพระลูกอากตันยูไม่รู้คุณพ่อคุณแม่ตัวอย่างปัจจุบันเห็นถมไปนี่การทำลายกำลังของช้างขาที่หนึ่งเดิมหน้าของราคะท่านทำลายแบบนี้ ทำให้ท่านที่ปฏิบัติเพื่อพระสกิทาคามีมีจิตสลดตกลงแต่ยังไม่หมดยังมีความเมาอยู่บ้างแต่เมาน้อยยังมีความหิวยังมีความกระหายในกามารมณ์แต่ก็หิวน้อยกระหายน้อยมีความรังเกียจมากแต่ว่าถ้าจิตละเอียดถึงขั้นสกิทาคามีเต็มที่อารมณ์ประเภทนี้จะไม่เกิดเมื่อประจันหน้ากัน จะมีมาบ้างเพียงระยะที่จิตสงดพอแปรนอนุัสเท่านั้นจะมีสภาพเหมือนคนตายด้านไม่มีความรู้สึกในเพศแต่ไม่ใช่ไม่รู้สึกเสียเลยมีความรู้สึกเหมือนกันแต่มีการสีสีเย็นมากมีการลังเกียจมากความรู้สึกเกิดขึ้นฉับพลันเดี๋ยวก็หายไปใจสลด เห็นเครื่องบระดับรรดาพรสวยสดงงามและส,ดสดุดทรงดีตามองปั๊บจิตก็รู้สึกว่าชมชมนิดหนึ่งในขณะเดียวกันจิตตกทันทีว่าโอ๋หนอนิซาาศพเดินมาแล้วเดี๋ยวนี้ที่พูดในฟังนี้พูดแต่ให้ฟังได้เพียงหัวข้อใ,ใช้ปัญญาพิจารณากันเองนี่เราก็มาตีช้างขาที่สองนี่ค่าช้างขาที่หนึ่งเคลียไปแล้วช้างขาที่สองคือความโลภอยากรวย ก็มานั่งดูคนที่เขารวยเวลาตายก็แบกเอาทรัพย์สิทนสทั้งหมสบัดทั้งหลายไปเมืองผีได้ไหมท่านเศรษฐีมหาเศรษฐีทั้งหลายท่านที่มีอำนาจราชศัก์ทั้งหลายเวลาตายท่านแบกอะไรไปได้บ้างทรัพย์สินของท่านที่หามาได้ด้วยความสุดจริตบ้างด้วยการทุจริตบ้าง ท่านไม่ไม่มีท่านใดเลยที่จะสามารถแบกทรัพย์สินไปไปสู่โลกเบื้องหน้าได้ก็ไปใช้เมืองผีนี่ไม่เคยมีใครนำมันไปได้เลยในเมื่อท่านไม่มีโอกาสจะนำทรัพย์สินทั้งหลายส่วนนี้ไปได้เราละ่ะได้คนอย่างเราจะนำไปได้เสีกเพียงใดก็มานั่งมองเห็นความเป็นจริงว่าโอหนหรอ นี่เราจะนั่งเตะเกียรแต่กายอยากปรารถนาความร่ำรวยไปเพียงใด <c oughs> นี่เราพูดกันถึงความเป็นพระอริยเจ้านะเ <c oughs> พราะได้โปรดทราบจะคิดว่าพระพุทธศาสนาสอนให้คนไม่ไม่มีความขยันหมั่นเพียรในด้านของปกติชนพระพุทธเจ้าทรงสอนให้มีความขยันหมั่นเพียร แต่นี่ความเป็นพระอริยเจ้าไม่ใช่ปุถุชนท่านนั้นหลายที่จะเข้าสู่ความเป็นพระ,ะอาสาสกิทาคามีมองเห็นว่าการไดเกียรติกายสแสวงหาราบมากเกินไปนี้เป็นการเหนื่อยเกินไปกําลังใจลดลงปรารถนาความรวยน้อยลงยังรวยอยู่แต่ว่าน้อยลง น้อยตรงไหนหากินพอกินพอใช้ค้าขายเคยกำไรมากลดเหลือกำไรน้อยลงเอาเงินให้กู้เคยดอกเบีย้ยเต็มตราตอนนี้ลดดอกเบีย้ยลงเป็นอันว่าความปรารถนาในความร่ำรวยลดลงไม่ใช่หมดไปเลยยังทำอยู่แต่ว่าทำไม่ถึงกับมีการตะเกียจตะกายเกินไปไม่ทรมานกายเกินไป เพราะมีกําลังใจทราบอยู่แล้วว่าเจ้าหนี้ไม่สามารถจะตามระบายเบื้องหน้าได้ในการที่จะทำลายความโลภให้มันบรรเทาลงก็อาศยพรหมีหารสี่คือไม่ตายความรักกรุณาความสงสารมีการแบ่งเบาภาระทรัพย์สินที่เรามีอยู่ให้เป็นทานเป็นการเจือจานให้บุคคลและสัตว์อื่นมีความสุขตามสมควร <c oughs> ไม่ใช่ว่ามีเท่าไรให้หมดเท่านั้นแต่ตอนนี้การบริจาคทานมักจะมากขึ้นมีความชุ่มชื่นในโอกาสที่มีได้มีเวลาที่ได้สงเคราะห์บุคคลและสัตว์ให้มีความสุขเห็นทรัพย์สมบัติทั้งหลายมีค่าแต่ถ้าว่าอยากต้องการค่ามากจริงไปกว่านั้นเอาสิ่งที่เป็นวัตถุมาแลกกับสิ่งที่เป็นนามธรรมาคือความดี นี่เป็นการบรรเทาคือทำลายช้างขาที่สองให้ให้อ่อนกำลังลงเมื่อจิตใจมีความรักมีความทงสารมากขึ้นเกือ่อกูกนมากขึ้นการโลภโมโทสันญญ,ญาจะได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตนมันก็ไม่มีในการได้เกียรติกายหาทรัพย์ดิสัมมาสม,มา,เ,าเรื่องวันด้วยความสุจริตเพราะสัมมาชีวะ ก็หาแต่ได้ว่าหาพอควรไม่ได้เกลียดกายเกินไปไม่หวังกําไรมากเกินไปไม่หวังดอกเบี้ยมากเกินไปทําไปเพื่อความทรงตัวให้อยู่เป็นสุขในฐานะที่เป็นคนเท่านั้นนี่จะเห็นว่าช้างขาช้างขาที่สองที่เราจะทําลายให้เพลียลงไปก็ได้หน้าจเมตตาความรักกรุณาความสงสาร อาศัยการให้ทานเป็นการทำลายความโลภความทะเยอทะยานแทนที่จะทะเยอะทะยานได้เกียรตดกายหายมากแสนมากกลับทะเยอทะยานต้องการสงเคราะห์ให้คคลอื่นสัตว์อื่นมีความสุขอันนี้เป็นปันจจัยส่วนหนึ่งให้ช้างขา้าช้างที่สองเพลียลงเป็นเปลียตรงไหนในตอนก่อนที่ยังไม่เพลียเขาบอกว่าทองมีที่ไหน เพชรมีที่ไหนพลอยมีที่ไหนเงินมีที่ไหนเดินไวเดินเร็วก้าวยาวพอก้าวเขาถึงความเป็นพระสีทาคามีชักก้าวช้าๆเดินช้าๆก้าวสั้นๆก็คิดว่าชีวิตขอกเรานี่มันมีความทรงตัวอยู่ไม่กี่วันถ้าเยออทยานไปก็เท่านั้นแหละตายก็แบกไปไม่ได้ แต่เวลาที่มีชีวิตอยู่ต้องหากินเป็นของธรรมดาเป็นอนุ่าตขาช่างขาที่สองเพลียไปขางแล้วนี่มาเล่นขาช่างขาที่สามได้แก่ความกิดความจำบาดคิดที่ค่าเก่งฆ่าบุคคลอื่นให้พี่นานาาไปอารมณ์อย่างนี้พระโสดาบันยังมีอยู่แต่ได้ว่าไม่ละเมิด ขังเสือร้ายไว้ในกรงเสร็จแล้วด้วยกำลังของศีลมาถึงพระศิีธาคามีถ้าเปรียบว่ากิเลสตัวนี้เป็นเสือเสือที่อยู่ในกรงก็ตีเสือให้เปลียยังตีเสือไม่ให้ตายที่แรกมันโดดเก่งนักก็ตีแข้งตีขาห้ามให้โดดมันจะไปได้ก็แค่เดินถ้าจะกล่าวถึงกำลังขาของช้าง มันเคยก้าวไวเดินแรงก็ตีมาเซ้พับไปพับนะยังไม่หักให้มันเพลียก้าวช้าลงไปก้าวแล้วก็ยั่งเร็วเพราะขามมนขยบขยเยกขยกขยเยก,ยกมันเดินไม่ไหวก้าวไปไกลมันก็ก้าวไม่ได้มันต้องหยุดข้อนี้มีอุปมาณชั้นใดกําลังใจของท่านที่ปฏิบัติเข้าถึงพระสิกิทาคามี ตัวนี้ต้องทำลายได้เพราะมีหานสีเป็นพิเศษเพราะมีหานสีตัวแรกของวระโสดาบันเห็นใจชาวบ้านชาวเมืองเป็นสำคัญเห็นว่าเขากับเรารักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันมีปรารถนาในความรักในความเกื้อกูลแต่ว่าอารมณ์ใจที่ไม่พอใจยังมีกำลังมากอาจจะขังอยู่นานเป็นวันเป็นคืนก็ได้ เมื่อลมใจเข้าถึงพระสกิทาคามีก็มีอภัยทานเข้ามาแทนที่มีพรมีหารสีด้วยแล้วก็มีอภัยทานด้วยเมื่อใครเขาทำให้โกรธความโกรธก็รู้สึกมีขึ้นเหมือนกันแต่ก็มาคิดได้ว่าคนที่เขาเราทำให้เราโกรธนั้นแต่ความจริงเจตนาร้ายเขาไม่มี มันเป็นความเข้าใจผิดของบุคคลคนนั้นที่คิดว่าการกระทําอย่างนี้เป็นของดีที่ทําอย่างนั้นเพรื่อการหลงผิดเพราะมันั่งในตกวเออเรากับเขานี่มันก็เหมือนกันนะไอ,อเราทําอะไรมาต่างๆในการก่อนเราก็คิดว่าเราจะมีความสุขว่าเหตุนี้ทำกรรมที่เป็นกรรมที่ไม่ดีก็ปรากฏว่าคิดว่าเป็นของดี ทำไปแล้วมันก็เดือดร้อนต่อภายหลังนี่คนที่เขามาทําให้เราโกรธก็มีสภาพเหมือนกันเขาคิดว่ามันดีเขาจึงทําแต่คนทุกคนจะเห็นว่าอะไรไม่ดีจริงๆแล้วไม่มีใครปรารถนาจะพึงทําน่าเห็นใจเขาที่เขาหลงผิดคิดไม่ชอบได้ความจริงการเป็นประกาศตัวกับุบคลอื่น ากาศตัวเป็นศัตรูกับคนอื่นนี้เป็นเหตุทําความร,าร่ารรอนให้เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นเหตุนํามาซึ่งความสุขมันเป็นปัจจัยให้สร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นแต่ว่าน,นี่เขาหลงผิดเสียแล้วฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเราเต็มใจในการให้อภัยกับคนประเภทนี้เขาอยากจะด่าก็เชิญเขาด่าไม่ชอบใจเหมือนกันก็อดใจไว้ พราอยากจะด่าก็ด่าไปไม่เหนื่อยก็แล้วกันความโกรธยังมีไหมก็ต้องตอบว่ามีถ้าความโกรธมันช้าความโกรธมันเบาจิตให้อภัยเขาซะแล้วว่าเป็นพวกเขารู้ไม่รู้จริงเป็นผู้รู้เท่าไม่ถึงการจริงๆเขาถึงทําอย่างนั้นฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระวิชิตตมาน อันดับแรกเราโกรธแต่ยับยังไม่ตอบแทนเวลานี้เราก็เห็นจะโกรธบ้างแต่ว่าจะไปติดตามความโกรธเลยให้อภัยเข้าไปคนที่ด่าเราคนที่ว่าเราที่คนที่กลั่นแกล้งเราเขาเข้าใจผิดเพราะว่าเขาไม่ใช่คนอิสระเขาเป็นทาสหรือเป็นทาสของกิเลสตันหาุปาทานและกุศลกรรมในเมื่อเจ้านายใช้เขาก็ต้องทํา หรือว่าเขาเป็นคนโง่ไม่มีปัญญาเป็นเครื่องพิจรารณาเมื่อพิจรารณาอย่างนี้แล้วก็ระงับความโกรธเสียได้อย่าลืมนะบรรดาท่านพุทธบริษัทการพูดให้ฟังนี่เป็นการพูดเพียงแค่หัวข้อในการแนะนําเท่านั้นไม่ใช่ว่าจะมาสอนกันละเอียดละออให้ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็น เรคิดว่าถ้าเรายังกโกรธยะงพยายามบัตแล้วเราจะตายไหมล่ะแล้วคนดีเขาทำให้เรากโกรธถ้าเราไปกโกรธเขาเขา้าเราไปฆ่าเขาเขาตายถ้าเราไม่ฆ่าเขาเขาก็ตายถ้าเราทําร้ายเขาเขาก็มีทุกข์ถ้าเราไม่ทําร้ายเขาเขาก็มีทุกข์มีทุกข์เพราะเขาขาดเพื่อนที่ดีไปคนหนึ่งคือเรา แทนที่เขาจะรับการสงเคาะเกื้อกูนจากเราเราก็ต้องตัดความเป็นมิตรออกสงเคาะเกื้อดกูนกับบุคคลที่เป็นศัตรูไม่ได้มันจะเป็นภายภายหลังเราก็ต้องทรงอุเบกขาหยับยางไม้เขาจะอดเขาจะอยากเขาจะป่วยไข้ไม่สบายเขาจะเป็นเขาจะตายก็ปล่อยเขาเราไม่ใช่คิดจะทําร้ายเขาแต่ปล่อยเขาทรงสภาวะของเขาเองเพราะเขาอยากประกาศตนเป็นศัตรู เราให้อภัยแต่ว่าไม่ให้การเกื้อกลูลเพราะว่าถ้าเกื้อกูลไปแล้วบางทีดีไม่ดีทําให้เขาตายเร็วขึ้นเขาเห็นคนเขาเห็นหน้าคนดีเขาไม่ชอบใจอาการไข้เขาอาจจะสูงขึ้นคนไดดังนั้นในตอนนี้เราก็ต้องวางใจสบายๆที่เรียกนว่าวางเฉยจิตพร้อมในการให้อภัยนี่ทำอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ขาช้างขาที่สามก็เคลียไปยังไม่หมดยังมีแรงอยู่บ้างแต่ก้าวช้าแล้วก้าวไปได้ไม่ไกลมันก็หยุดหยุดตอนที่เราให้อภัยทานเนี้ยขาช้างขาที่สี่ที่องสมเด็จพระวิชิตธมานกล่าวว่าตัวหลงตัวนี้ต้องใช้ปัญญาทุกทั้งหมดนี้ใช้ปัญญาพิจารณาทางนั้นก็นั่งมานั่งคิดว่าโอ๋หนอเรานี่ จะไปหลงในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยเพื่อประโยชนย์อะไรสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีการทรงตัวเรามีมาแล้วเราก็แก่ไปทุกวันเราก็สุดทรงไปทุกวันเราก็ตายในที่สุดสิ่งที่เราได้เข้ามามันก็ไม่มีการทรงตัวมันก็สุดก็ส่งลงปุวันแล้วก็มีการสลายตัวไปในที่สุดตอนนี้ความร่ำรวยที่จะพึงรวยเกิดขึ้น เรารวยแล้วเรารวยไม่ตลอดเพราะว่าถ้าเมื่อเราตายแล้วเราก็ไม่รวยเราจะมานั่งมัวเมาในทรัพย์สินการแสวงหาทรัพย์สินเกินพอดีเพื่อประโยชน์อะไรเพราะเรานี่ตายลงไปทุกวันชีวิตตินสีพวกเรานี้นั้นหมดไปทีวันละชิ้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 น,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 นไม่ใช่มันก็หมดตัวสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ตายแล้วเราแบกไปไม่ได้เราหาความสุขจากการให้ทานดีกว่า เนี่ยก็มานั่งพิจารณาทั้งบุคคลที่เป็นประกาศตนเป็นศัตรูกับเราว่าคนประเิดนี้เขามาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราเพื่อประโยชน์อะไรถ้าเขากับเรารักกันต่างคนต่างเกลื่อกูกลซึ่งกันและกันเขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขเมื่อหากว่าเขากับเราเป็นศัตรูกันการเกลื่อกูกลซึ่งกันและกันก็ไม่มีขาดญาติขาดมิตรกัน เป็นอันว่าการอาศัยซึ่งพาซึ่งกันและกันก็ไม่มีรวมความว่าจิตตัวนี้ที่จะทําลายความหลงทําลายไม่ได้จริงก็มันนั่งพิจารณาว่าร่างกายของเรานี้นอกจากว่ามันจะตายแล้วที่เรามันหลงไหลใฝ่ฝันว่ามันเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันเป็นจริงหรือไม่จริงพิจารณาแล้วเห็นว่ามันไม่ใช่เราจริงๆมันไม่ใช่ของเราจริงๆ มันเป็นสิ่งที่เรายืมมาจากกิเลสตัณหาอุปาทานและอุสุลกรรมเท่านั้นอยู่ไปไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่เจ้าของเขาก็จะมาทวงคืนไปก็เป็นอันว่าเราไม่ควรจะมานั่งมัวเมาในขันห้าคือร่างกายและทรัพย์สินของทั้งหลายในโลกเพื่อประโยชน์อะไรกำลังใจของเราจะมีความยุ่งยากในเมื่อเราหลงไหลไฝ่ายฝันในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ มานึกถึงพระธรรมคำสอนสอนพระองค์สมเด็จพระชินสีติท่านบอกว่าชาติเป็นทุกข์าความเกิดเป็นทุกข์เจราญเป็นทุกข์าความแก่เป็นทุกข์พรณนำเป็นทุกข์ขังความตายเป็นทุกข์โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปลายาตความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ เป็นอันว่าการเกิดมันทุกข์ถ้าเรายังติดอยู่ในสิ่งแส้งหลายเรล่านี้เราก็ต้องเกิดอีกแล้วก็ต้องมีทุกข์เพื่อความสุขที่สุดของเราเราขอวางภาระทั้งหลายเหล่านี้เสียบรรเทาความรู้สึกว่าสมบัติในโลกทั้งหมดเป็นเราเป็นของเราเสียจะตายเมื่อไรก็เชิญตายกำลังใจของเราไม่เดือดร้อนที่ตอ้องพดพลาดจากของรักของชอบใจ อย่างนี้ชื่อว่าเป็นการทำลายกำลังขาของช้างขาที่สีให้เพียไปยังไม่ถึงกับตายเอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมองเวลาที่จะแนะนํแกบรรดาท่านพุทธบริษัทก็หมดเวลาเสร็จแล้วฉะนั้นต่อที่นี่ไปข้าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพยายามใช้ปัญญาพิจารณาตามระธมคำสอ,สอนของพรองค์สมเด็จปะชินวร์ที่กล่าวมาในเรื่องของพระสกิทาคามี ตามสมควรกับเวลาที่ท่านจะพึงปรารถนาสวัสดี